จ้า P-SAVE จ้ะ โรงงานเลิกพอดีรถเยอะ อ่าอันนี้ลูกค้า test วิ่งรถ Revo นะคะ ตัวรุ่นใหม่นะคะ Gen สอง สองจุดสี่แล้วนะ
ฮะ
อ่า สองจุดสี่ Revo นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ใส่หน้าเครื่องไปกับ P-SAVE สี่ตัวค่ะ มาจากอยุธยานะคะ เนี่ยเราวิ่งขากลับแล้วนะ เมื่อก่อนอาบอกว่ารถอืดมาก หนัก คันเร่งแข็ง กดไม่ไปอ่าเนี่ยวิ่งกลับแล้ว
อืม
เหมือนคนละคันไหมนะ
มันลื่นมันลื่นแล้ว
ตอนนี้มันลื่น ตอนนี้ก็บอก ตอนนี้ยิ้มออกอะมันลื่น <laughs> เดี๋ยวขับกลับอยุธยาทีนี้ก็พิ้วแล้วเนี่ย
ตอนแรกกดแล้วมันแข็งเหมือนแบบ
อืม
คันเร่งมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรก
เหมือนหนักมันแข็งไปหมดเงี้ยใช่ไหม
เออมันกดแล้วมันเครื่องมันไม่วิ่งอะไรเงี้ย
เออมันไม่ไปตามเท้าไม่มาตามใจเลยแหละ
ใช่มันไม่ไปตามเท้าเรา
เออ ขัดใจ เดี๋ยวถ้ามีจังหวะลองแซงดูนะคะ ตรงนี้มันเป็นโค้ง
นี่พอพอแตะไปมันก็จะนิ่มเลย
ตอนนี้คือกดแล้วมันไปตาม มันไปตามเท้าที่นากดแล้วเนาะ
อืมเบา
อืม เบาใช่ไหม
กดแล้วมันไปเองเลยอะไรเงี้ย
อ่า นะคะ ดีต่างทันที ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยเนาะ
อืมไม่ได้ดัดแปลงสวมอย่างเดียว
ค่ะแค่บีบสวม สวมอย่างเดียว เหนื่อยแค่ตอนถอด ใส่ใส่แป๊บเดียว <laughs> อ่า
<laughs>
เนี่ยค่ะ คือลอยตัวแล้วเนี่ย รถลอยตัวแล้วนะคะ ผิวแล้วเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ปกติออโต้ก็รู้อยู่แล้วมันขัดใจเนาะ
อืม
แล้วพอรถเราคันใหญ่ด้วย โอ้โห ยิ่งอะหนักไปหมด อึดอัดไปหมดเนี่ยค่ะ จะมั่นใจในลาแซงขึ้นนะคะ อ่า เห็นไหม
อุ้ยพุ่งจังเลย
ใช่ไหม เบาเลยไหมนะ นะไม่ต้องกดเพิ่มก็ได้นะคะ รถมันจะไหลเองเออ
เออทำไมมัน พุ่งปูดอย่างเงี้ย
ใช่ มันไปตามเท้าแล้วนะ นะ ยิ่งกดมันยิ่งไปเนี่ย ลองกดดูเนี่ยเนี่ย
อ่าแล้วต้อง
เนี่ย ลองแตะดู ยิ่งแตะยิ่งไป
เอาหนึ่งจุดเก้ามาใส่แล้วเนี่ย
ยิ่งแตะยิ่งไปนะ คันเร่งอ่ะ ลองกดดูดิแต่ต้องกดกดแล้วปล่อยๆนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวมันไหลเอง
นั่นแหละก็
เนี่ยรอบแทบไม่ขึ้น
สไตล์เราเลยว่ากดปล่อยกดปล่อยเลย
นะ ใช่ใช่แล้วรอบไม่ค่อยขึ้นด้วย
เพราะเราไม่ค่อยกดค้างเรากด่แล้วเรา
แล้วมันจะประหยัดน้ำมัน ใช ใช่ อันนั้นคือวิธีที่เหยียบถูกต้องค่ะ เราไม่ต้องไปกดแช่ลากนะคะ มันจ่ายน้ำมันเยอะ
ใช่
เบรกก็ดีขึ้นด้วย แต่รถใหม่ๆอ่ะยังไม่ค่อยดูเรื่องเบรกหรอก เพราะว่าเบรกเขาดีอยู่แล้ว รถยังใหม่ แต่รถรุ่นเก่าเหมือนได้ฟรีเบรกด้วยนะคะ แล้วก็ลดความร้อนนะคะสำหรับ P-SAVE อ่ะ ลดทำให้เครื่องยนต์ทำงานดีขึ้น ลดความร้อนให้เครื่องยนต์นะคะ แอร์จะเย็นฉ่ำเร็วขึ้นด้วย ดีเซลลดเขม่าด้วยนะคะ ถ้ารถรุ่นเก่าควันเยอะๆอ่ะ
อืม
แต่นี่เขารถรุ่นใหม่ยังไม่ค่อยมีควันนะคะ แต่เลือกตีนต้นเนี่ยมาแล้วเห็นปะ
อืม
เออ กดแล้วไปเลย อ่ะ เดี๋ยวนะได้ลองแซงดูอีกรอบนึง
กดแล้วได้ไปตาม
<laughs> อ่ะ แซงมอไซค์ แล้วจะสนุกขึ้น
พุ่งเลยล่ะ
เห็นไหมพุ่งเลย
จะได้จะได้
นุ่มเลยนะ
ไม่ผิดหวัง
เออ หนูว่าแล้วเนี่ย หนึ่งจุดเก้ามาติดเลยทีเนี้ยปู๊ดได้ สองจุดห้า นะ
ไม่ผิดหวังละ
แล้วไม่มีหมดอายุด้วย เอ
<laughs>
อ แล้วไม่ได้แปลงด้วยเห็นไหม ซื้อครั้งเดียวติดครั้งเดียวเราใช้ไปยาวเลย และดีต่างกันทีไม่ต้องมานั่งจูนนั่งแมปด้วย ดูแค่ไส้กรองอากาศแค่นั้นเองนะคะ เปลี่ยนตามระยะรถยังมีรับประกันอยู่ ป้ายแดงก็มาใส่ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะคะ นะ นะนะ แค่สวมเอง
ใช่ แค่สวม
อ่า ก็มีคลิปวิดีโอสอนกันหมดแล้ว แทบจะทุกรุ่นแล้วนะคะ แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆก็มาติดซะก่อนนะ ทางเราจะได้มีคลิปด้วย ติดได้เลยเพราะไม่ได้แปลงเนี่ยเข้ามาเลย เข้าซอยเห็นไหมคะ ไม่มีดึง
อืม
เพราะออโต้ปกติเข้าซอยเลี้ยวออกตัวมันจะมีอาการดึงอ่ะนุ่มเลยคนละคันแล้ว
มัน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 หนืดอ่ะมันหนืดคันเร่งอ่ะพูดง่ายแต่ตอนนี้มันนิ่มไปหมด
คันเร่งมันหนึบขึ้น อ่าตอนนี้ smooth ไปหมดเลยไหลรถจะไหลอย่างเดียว
ได้ <laughs>
<laughs> ยิ้มออกแล้ว ตอนแรกมาแบบหงุดหงิด
โอเคอ่าเดี๋ยวมันดู
อ่า ใช้ดีฝากแนะนำนะคะ
ครับ
แหมมาจากอยุธยาเลย
อืม
บอกเห็นมานานแล้วอยากจะใส่
อยากอยุธยาเลยเดี๋ยวซื้อสั่งมาจากของเนี่ย
อ่ะส่งจริงเห็นไหมคะ ลูกค้าได้ของไปแล้วก็มาใส่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ